สำหรับคันนี้ครับที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ขายดีไม่แพ้กับรุ่น Z เลยนะฮะกับรุ่นสี่ประตูยกสูงเกรด LDA เกียร์ธรรมดาคันนี้นะครับคันนี้ก็คือเป็นรุ่นสีขาวมุกนะครับ การตกแต่งคันนี้ก็จัดให้ตามโปรอยู่แล้วลูกค้าเห็น ที่ลงโฆษณาไว้ทรงแบบนี้ที่เคยส่งมอบไปแล้วนะครับก็เลยอยากได้ทรงแบบนี้อีกเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเริ่มต้นกับการตกแต่งด้านหน้านี้กันเลยนะฮะคันนี้ก็คือติดตั้งโช้คอัพฝากระโปรงคันนี้ติดตั้งเป็นกระบอกสีแดงให้นะครับ ก็จัดให้ตามโปรอยู่แล้วนะฮะแบบนี้นะครับหล่อๆแบบนี้ใช้งานได้จริงๆครับเนี่ยครับ กับโมเดล สองพันยี่สิบสอง ก็ค่อนข้างสวยอยู่แล้วนะครับ คันนี้รัดด้วยยาง สองหกห้า หกสิบ ฮะแล้วก็ใส่ล้อ ที อี สามเจ็ด ก้านยก เอส ยู วี นะครับขนาดความกว้าง เก้าจุดห้า นิ้ว ไม่มีการโหลดใดๆทั้งสิ้นนะครับ ส่วนล้อหลังก็คือใส่ซีรีส์เท่ากันนะฮะ สองหกห้า หกสิบ ขนาดความกว้าง เก้า นิ้วครึ่งเท่ากัน คันนี้ก็คือติดตั้งฟิล์มนะครับคันนี้ก็จะออกใสๆหน่อยแต่เป็นโทนสี ดำๆครับสีดำก็จะเป็นอีกฟิล์มที่ลูกค้าชอบนะครับมีลูกค้าไม่ชอบแบบฟ้าใสหรือเขียวใส นะฮะความเข้มก็หกสิบนะฮะบานหน้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนด้านท้าย ก็มีการติดตั้งท่อซิ่งฮะที่ได้ยินเสียงก็คือท่อซิ่งที่ลูกค้าอยากได้นะครับ สเต็ปนี้ก็คืออยู่ในเงื่อนไขโปรโมชั่นนะครับเนี่ย นี่ ส่วนด้านท้ายก็จะไม่มีกระบะ liner นะครับ แต่ก็มีติดตั้งโช้คอัพ ฝากระโปรงท้ายให้ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับสำหรับการตกแต่งที่นี่นะครับ นี่คือสเต็ปของรถคันนี้นะครับที่อยู่ในโปรโมชั่นนะครับถ้าลูกค้าทำเรื่องอยากได้ทรงแบบนี้ก็ จัดได้เลยนะครับ ทรงแบบนี้ ส่วนรายละเอียดคันนี้ลูกค้าดาวเท่าไหร่ยังไงก็เดี๋ยวผมลงไว้รายละเอียดในใต้คลิปให้นะครับสำหรับ รายละเอียดของรถ คันนี้ของลูกค้าท่านนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะฮะที่ลูกค้าอยู่ไกลนะครับเคสนี้ลูกค้าอยู่แถวปลวกแดงครับ จังหวัดระยองก็ดูมาในช่องนะครับก็ได้รถเร็วนะฮะเคสนี้ ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงพบกับการส่งมอบรถยนต์นะฮะคันนี้กับ เอฟ ซี ที่เดินทางมาจากจังหวัดระยองเพื่อมารับรถคันนี้นะครับเพื่อให้ทันกลับบ้านช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ เดี๋ยวคอยติดตามชมได้เลยฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับส่งมอบรถยนต์วันนี้นะครับผม